ครับ
ว้ายช้างโดเรมอน
ครับ
คือช้างโดเรมอนเนาะ
ช้างโดเรมอน อุ้ยน่ารักจังเลย1,700 ไร่
ครับสร้างเมื่อปี 2523 นะครับผม
2523 กี่ปีแล้วเนี่ย
ตอนนี้ก็ 46 ปีแล้วครับผม
นี่ออกแบบ
ครับโดยคุณนงนุชตันสัจจานะครับประธานรุ่นแรกครับตอนนี้ประธาน
ชื่ออะไรนะ
คุณนงนุชครับ
นงนุช
อ๋อเลยชื่อสวนนงนุช
แม่ ครับแม่ของท่านประธานตอนทุกคนปัจจุบันเนี่ยครับ
คุณนงนุชตันสัจจา
ของคุณกำพลครับใช่ครับ
เจ้าของคนปัจจุบันชื่อ
คุณกำพลครับ
กำพลตันสัจจา
ครับชื่อคุณโต้งครับตอนนี้อายุ82แล้วครับ
ตอนนี้ 82เอง
ครับ
แข็งแรงมากเลยอ่ะ
ตรงนี้จะเป็นชวนชมโชลากครับผมตัวนี้ครับ
ราก
ชวนชม
โชว์ราก
ครับ
เขาจะรากเขาจะลง
โชราก
ครับ
รากไปทั้ง
เดี๋ยวผมจะพาไปดูในเนอร์เซอรี่เลยครับ
ไม่โชว์ดอกโชว์ราก
ครับโชว์ดอกด้วยโชว์รากด้วยครับ
อ๋อเหรอครับ
ไอ้ที่ซ้ายนี่อะไร
ไหนครับอันนี้เป็นพวกสนดัดครับตรงนี้จะเป็นโพด่างเงินนะครับผม เบาบับครับต้นนี้ครับต้นนี้
อ๋อเบาบับเบาบับ
เอามาว่าไม่เป็นโตได้อีกเด็ก
โตได้เยอะครับ
โอ้ยโตได้เยอะ
ครับผม
เบาบับ
โอ้นี่โปร่งด้วยนะ
ด้านขวามือเป็นต้นไม้ของไทยเรานะครับ เรียกว่าต้นมะขามเทศใบด่างนะครับผม
มะขามเทศใบด่างจริงด้วย
นั่นแหละครับมะขามเทศใบด่าง
เออที่หนึ่งพูดถูกเลยมะขามเทศใบด่าง
ส่วนต้นนี้เด็กบ้านนอกนะครับเป็น
อ๋อ
อ๋อ
มัดคอตครับครับ
เด็กบ้านนอก ใครเป็นคนออกแบบฮะ
ท่านประธานครับ
รอ
ครับ
ท่านประธานฝันเห็นมนุษย์ต่างดาวเหรอ
ท่านประธานเก่งครับ
มันเห็นยิ้ม
ท่านประธานมีเรื่องจริงก่อน
แล้วประธานเห็นมึงอ่ะ
ครับ
วันนั้นมึงเคยมา
ท่านประธานฝันเห็นคนนี้ใช่ไหมข้างหลังเนี่ย เหมือนเลย
เนี่ย
มะกอก
มะกอกโอลิฟ
ร้อยกว่าปีกับ200 ปีครับตรงนี้ครับ
โอ
ที่สวนนี่มีกี่ร้อยต้นนี่มี
้
น่าจะ500ครับ
โอ้โหสั่ง
ไม้นำเข้าจากสเปนครับพวกนี้ครับ
ใช่ไหม
อ๋อไม้นำเข้าจากสเปนมันชื่ออะไรฮะ
มะกอกโอลีฟครับ
มะกอกลิ
ครับจะมีต้นอายุ400ปีนี่มีอยู่6 ต้นครับ
ฮะไหนอะ
ต้นเป็นแสน
อยู่
400 ปี
ครับเราผ่านมาแล้วครับตรง
ต้นใหญ่
one stop เลยที่เราจอดรถนะครับเมื่อกี้ครับ
อ๋อวันสต็อก
เขาจะมีมะกอกโอลีฟ400ปีอยู่ครับ
มันออกผลบ้างไหม
อันนี้เขาทำเป็นบอนไซครับ
เอามาวันไซเลยมันเลยไม่
อ๋อ
บีบไว้
ครับตรงนี้จะเป็นโซนบ้านพักนะครับตรงนี้บ้านพักริม
อ๋อเหรอ
รีสอร์ท
บึงครับรีสอร์ทครับ
อ๋อเหรออ๋อมีรีสอร์ท
คืนหนึ่งเท่าไหร่จ๊ะ
คืนนึงก็2,800ครับพร้อมอาหารเช้าฟรีเที่ยวสวนฟรีนะครับ
อื
โอ
ม้
ครับ
ไม่เร็วนะ
โอ้เที่ยวสวนฟรี
ถ้าอย่างนี้มาแนวกบใหญ่จะมีอยู่3ห้องนอนครับตรงนี้ครับจะประมาณ 3,800 ครับ
นี่ตัวนี่ เอาปากกาเลย
หลังหนึ่งสามห้องนอน
ครับผม
นี่ไอ้นี่
3,800
3,800ครับ
รวมอาหารเช้ารวมเที่ยวด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดูโชว์ด้วยไหม ไม่เกี่ยว
อันนี้ดูโชว์ไม่น่าจะอยู่ใน
อ๋อแค่เดินเที่ยวในสวนอย่างเดียว
แพ็กเกจนะครับ ต้องดูในแพ็กเกจเขาครับ
เสาก็กินฝันครับเลยนะครับ
ไป
ตรงนี้เป็นอะไร
โอเคครับผม
ตรงนี้จะเป็นสวนกล้วยไม้ครับ
ดูจะเอากระถางต้นไม้มาทำ
ครับกล้วยไม้ครับกล้วยไม้ด้านในก็สวยนะครับ
ถางกล้วยไม้
เดี๋ยวไปดูกล้วยไม้ได้ครับด้านในครับเดี๋ยวผมพาไป
อ้าว
เราจะลองไปดูถ่าย
ดูครับ
อ่า
รูปไปลองไปดูหน่อยอุ้ยกระถางเขาเรียง
ไปครับ
นี่ก็ เขาจะพาไปดู สวนกล้วยไม้นะครับ
นี่รูปปั้นนักการเมือง
มีใครมั่งจำได้ไหม
มีทักษิณไหม
มีครับด้วยนะครับ
รูปไหนอะ รูปไหนอะทักษิณอ๋อไอเนี่ยเหรอ
ครับ
แล้วมีใครอีกที่ดังๆ ใช่
คุณเซนมีไหม
คุณเซนมีไหม
อืม เดินทางต่อ
สวนไม้ดัดไทย
ครับตรงนี้เป็นสวนไม้ดัดไทยนะครับตรงนี้จะเป็นบ่อปลาช่อนอเมซอนนะครับ
อ่า
ตรงนี้จะเป็นต้นไผ่ดัดนะครับ
ถ้าคนตกไป คนตกลงไปปลาช่อนมันกินไหม
ไม่กินครับ
กินเนี่ย
อ๋อไม่กินหรอก
ครับ
กินมากกินเนาะ
เขาจะกินปลาตายครับเขาจะกิน
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ครับเขากินพวกปลาทูครับ
อ๋อ
ครับผม ตรงนี้อาคารโอเอซิสนะครับ
อ๋อโอเอซิส
เอาหินเรียงทีละก้อนหินแม่น้ำโขงครับตรงนี้ครับ
อืม
นี่ใช่หมดเลยครับ
อ๋อหินแม่น้ำโขงทั้งนั้นเลยหิน
ครับหินแม่น้ำโขงหินน้ำตกครับ
อันนี้
นี่อะไร
เหมือนสุวรรณภูมิเลย
ครับนารายณ์กวนเกษตรสมุทรครับ
อ่า
นี่เกษตร
เมืองซ้ายเมืองซ้าย
คนเกษตรสมุทรไง
เลยไปมีมดเห็นไหม
อ่า
ออกทั้งมด
เนี่ยตัวเนี้ยมันก็
อันนี้คืออะไรนะ
คาปิบาร่าเนี่ย
ยีราฟ
ตรงนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์รถแห่งที่2นะมี2ที่นะครับ
อ๋อพิพิธภัณฑ์รถ
ใช้ได้ป่ะ
ครับด้านบนครับด้านบนครับ
มันขับได้ป่ะ
ขับได้ทุกคันครับในนี้ครับ
อืมโอ้ยดูซุปเปอร์คาร์ดูดิ
นี่รถใครเนี่ยสีส้ม
ทุกคันด้านบนมีนะครับหลายคันครับ
โอ้
ของเจ้าของไง
ครับ
มีเยอะขอสักคันเขาให้ไหม
ตรง
เอาปากกาเอาปากกา
อัลปาก้า
นี่ครับนี่ครับ ตรงนี้จะเป็นท
เอาเราไม่ใช่หินเรียงนะ
ชาติชาดกครับ เป็นหินเรียงครับ
สวยนะเนี่ยต้นชาดกเนี่ย
โอ้ยนี่พระพุทธรูปโอ้ยใหญ่มาก
ต้นมะพร้าวเขียว
ครับ
พระแม่กวนอิม
อ๋อได้บุญสึเข้าได้บุญสึ
อันนี้ ด้านนี้จะเป็นโพธิสัตว์5ประเทศนะครับ
อ๋อโพธิสัตว์ห้าประเทศ
ได้บุญสึ
ครับ
ได้บุญสึถ้าได้บุญสึ
ตรงนี้เป็นรากไม้จากอินโดครับอายุ100 กว่าปีครับ
โอ้นี่ รากไม้จากอินโด100กว่าปี
เขาอยู่ไรเหรอ
สกายวอล์กเราเดินไม่ไกลครับ6 กิโลครับ
โอ้โห
บนสกายวอล์กเนี่ยครับทั่วสวน
กิโลเลยเหรอ
6 กิโล
ครับผม
มีคนเดินไหม
มีครับมีครับ
ก็6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น
ครับ6 กิโลครับ
นี่ตัวอะไรทำไมสีส้มๆหมูอะไร
หมูป่าแม่น้ำแดงครับ
อ๋อหมูป่าแม่น้ำแดง สีส้ม
ครับตัวเป็นสีส้มครับ
มันเป็นน้ำแดงไง
ด้านบนเป็นศาลาเทวดานะครับผม
ศาลาเทวดา ขึ้นไม่ได้เราไม่ใช่เทวดา
เดี๋ยวผมพาไปขึ้นศาลาสีเมืองครับ
อ๋อครับนั้นขึ้นได้
ครับ
เทวดาขึ้นไม่ได้
ขึ้นได้ครับแต่เราต้องขึ้นสกายวอล์กครับมันไกลครับไม่น่าจะไหวกันครับ
อ๋อ อ๋อ
เดินยาวไง
ครับเดินไกลไปครับ
ยิ้มชอบเดินไหมเหรอ
แต่ว่าชอบเดินก็สนุกเลยครับมาเดินอยู่นี่ครับ
อืม
6 โล
ครับ
พนักงานเดินเองแล้วยัง
ผมก็เดินเดินเดินวันละจุดครับ
โอ้ย
ทำไมเขาสร้างยาวงั้นน่ะ
ครับตรงนี้จะเป็นสโตนเฮนจ์นะครับผมจำลองมาจากประเทศอังกฤษนะครับ
อ๋อเนี่ยเหรอโซนเฮน ของจริงมันใหญ่เท่ากว่านี้ใช่ไหม
ครับผมของจริงก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับผมครับ ครับผม ครับตรงนี้จะเป็นสวนปาล์มโลกนะครับ ตรงนี้ครับ
อันนี้สวนปาล์มโลก
ไหนไหน
ครับ
คอยาวเนี่ยชื่ออะไรวะ
ตรงนี้เป็นเจดีย์4ประเทศครับมีอินโดนีเซีย มีไทย
Palm of the world นี่รวมปาล์มเลยเนี่ยวะ
ลาวแล้วก็พม่าครับ
อ๋อมะพร้าวที่เป็นรูปก้นอ๋อนี่ไงที่ว่า
นี่ครับมะพร้าวทะเลครับ นี่ครับที่ทำข่าวครับไปเมื่อไวๆครับ
อ่า ที่เป็นรูปคล้ายๆก้น
30 ปีออกลูกทีนึงครับมะพร้าวก้นสาวครับ
มะพร้าวก้นสาว
มันกินได้เหรอ
กินได้ครับทานได้ครับ
เดี๋ยวไปหา
มันเหมือนใบปาล์มอะ
ตรงนี้มีต้นตัวผู้ครับ ต้นตัวผู้เขาจะไม่ล้อมรั้วครับ เพราะว่า
ไม่ออกดอกไม่ออกลูก
ไม่มีใครมารักครับ
อ๋อ
ครับ แต่เป็นต้นตัวเมียเขาจะล้อมครับ ครับเพราะเขาขายไปลูกละแสนครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
โอ้จริงเหรอ
ครับลูก
ใช่ใช่
แสนถึง150,000ครับ
เอาไปเพาะพันธุ์เหรอ
เอาไปเพาะเหรอว่าไง
ครับครับ แต่ตอนนี้เป็นไม้ห่วงห้ามห้ามเพาะพันธุ์ครับตอนนี้ห้ามขยายพันธุ์ครับ
อ๋อเหรอ
แต่ของเราขยายได้เพราะเรามีครับ
มันมีลิขสิทธิ์อ๋อเรามีของเราเอง
เขากลัวว่าเราไปขุดเอ้ยมันไม้ไทยเหรอ
ครับ
ไม่ใช่ต่างประเทศ
ไม่ใช่ครับไม้ของคาบสมุทรอินเดียครับ นี่ครับกำลังสร้างอยู่ครับนี่ครับ
อ๋อ
นี่ครับ
อ๋อก็นี่
ตรงนี้จะเป็นตะบองเพชรนะครับเนอร์เซอรี่ครับ
อันนี้กำลังสร้างอยู่ นี่ครับ
ใช่วันนี้เรา
สร้างยังไม่เสร็จเพิ่งได้สององค์
ช้าๆเราก็ดูเรื่อยๆ
เนอร์เซอรี่
ขายปะ
เนอร์เซอรี่ปาล์มโกศล
ก็เรามีรับจัดสวนครับ เรารับจัดสวนด้วยนะครับ
พี่พนักงานเป็นหมื่นไหม
พนักงาน 3,500 คนนะครับ
อันนี้มีขาย
มีข้างนอก
ข้างนอก
มีครับแต่อาจจะต้นไม่ใหญ่ครับ
เห็นขายอยู่ข้างนอกนั่นไม่ใช่ใช่ไหมกันใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ไงเนินเนอร์เซอรี่ชวนชม
ครับเนอร์เซอรี่ชวนชม
ชวนชมต้นไหนแพงสุด
ชวนชม โชลาก
อันนี้ไม่ทราบเหมือนครับแต่น่าจะสองต้นนี้ครับน่าจะแพงครับ
ต้นไหนฮะ
นี่ครับสองต้นนี้ครับน่าเขาไม่น่าจะขายครับนี่ครับ
ดูฟอร์มเลยฟอร์มว่าสวยมากเลยนะ
ไม่ใช่ครับ
ต้นเนี้ย
ตัวเล็กเนี่ยเหรอ
ใช่ครับเพราะต้นนี้พระเทพปลูกเสกไอ้
ฮะเนี่ยเหรอ
พระเทพเป็นคนปลูกครับ
อ๋อตัวนี้
อ๋อพระเทพปลูก
ใช่ครับ ครับสองต้นนี้ครับท่านมาปลูกที่นี่ครับ
โอ้
อ๋อ
รอโตรอโต
นี่ครับเจกันพระราชทานครับ
ต้นเล็กๆเนี่ยเหรอ
อ๋อ
โอ
อืม
แสดงว่าต้องรอโต
คร้
มันขายไม่ได้
ับ ท่านจะปลูกไว้จะมีชวนชมกับจะมีมะพร้าวทะเลครับมะพร้าวทะเลท่านปลูกลูกโด่งมากครับ
รอไก่
อ๋อเหรอ
ครับลูกโดกมากเลยครับแต่ปลูกไว้นานนะครับนี่เนอร์เซอรี่มะพร้าวทะเลเรานะครับ
อ๋อมะพร้าวทะเล
เขาสูตรสาวเหรอ
ใช่ครับนี่ครับเนอร์เซอรี่เขาครับ
อันนี้พ่อไปเลยเหรอ
นี่ครับกำลังทำกันอยู่ครับ พวกนี้ปุ๋ยดินอะไรเราทำเองหมดครับ
เหรอ
ครับผสมเองทำเองครับ
โอ้ยยี่คุ้มเขามีโรงผลิตปุ๋ยเองเลยนะ
ครับ
อุ้ย
กองปุ๋ยนี่ถ้าเป็นภูเขาแล้วพวกนี้ครับ
อุ้ย
อืม
หมักปุ๋ยเองคุ้มนะ
ครับเดี๋ยวเราขึ้นเนินนะครับ ตรงนี้จะเป็นกระถางแปลกกระถางสวยนะครับเนี่ยครับช่างนครสวรรค์ปั้นครับมีใบเดียวในโลกคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับพวกนี้ครับ
อืม
อ๋อ handmade เลยนะ
ครับงาน handmade ปั้นจากมือครับพวกนี้ครับ
โอ้คุ้ม
มันเป็นดินด่านเกวียนป่ะ
ดินสิงห์บุรีครับดินเอามาจากจังหวัดสิงห์บุรีครับ
เหรอ
อืม
ครับ
ทนไหม
ทนครับทนครับ
โอ้เดี๋ยวปั้นเก่งเนี่ยกี่คนอ่ะปั้น
สองคนครับ
สองคนเป็นผัว
โอ้โหงาน
ครับผมเมียกันครับ
เมียกันเหรอ อ๋อเก่ง
อ๋อเหรอ
ครับ
เท่าไหร่นะ
1,700 ไร่ครับ
อ๋อ 1,700แล้ว
ผมก็ว่าน่าจะ2,000 กว่าครับที่ครับ
อ้าวไม่ใช่ น่าจะ2,000 กว่าแล้ว
ก็มัน2,000 กว่าอยู่แล้วครับเพราะว่าข้างล่างก็400 ไร่แล้วครับ
นี่
ตรงนี้ก็1,700ครับ
อืม
ครับผม
2,000 กว่าไร่
ตรงนี้มะกอกโอลิฟอายุ400 ปีครับนี่ครับ
นี่
นี่เหรอ
อ๋อต้นนี้400ปีโอลิฟ
นี่ถ้าในห้างมันขายต้นหลายแสนนะเนี่ย
แล้วก็จะมี600 ปีก็มีครับที่นี่ครับ
อืม
นี่มันซื้อไปปลูกเล็กๆนะแล้วมันเกิดมาชาติหน้ามันก็มาดูต่อ
ใช่
<laughs> ชาติหน้าจะไม่ได้เกิดแล้ว
นี่ก็โพธิสัตว์ดีกว่าองค์กลางนี่โพธิสัตว์
ตรงนี้จะเป็นสวนไม้นานาพันธุ์นะครับ
อืมนก
นี่ที่แบบทิเบต
นี่นกอะไร
นกฟลามิงโก
อืม
ครับ
ฟลามิงโก
ตรง
กลางนี่โพธิสัตว์
ถ่ายรูปตรงนู้นเลย
ตัวใหญ่ครับ
อ๋อ
ตอนโควิดครับ
ไดโนเสาร์ใครปั้นน่ะ
หลายคน
โควิดครับตอนโควิดผมมาช่วยปั้นตัวใหญ่ครับ
อ๋อว่างมากใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่มีอะไรทำ
เขาปิดสวนครับ
นักท่องเที่ยวออก
เราก็ปั้นกัน
ปั้นไดโนเสาร์เกิดเพียบเลยตอนช่วงนั้น
มันต้องมีคนรู้เรื่องเนี่ยจะได้วางโครงสร้างถูกไม่งั้นปั้น
ครับมีครับมีครับมีเรามีทีมครับ ทีมวิศวะ
ไม่งั้นปั้นที่ตัวไม่ได้นะไม่
ใช่ครับ
อันนี้มันชื่อเฉียนหลงเหรอ
ครับสายพันธุ์จีนครับเช่น
ไดโนเสาร์ชื่อเฉียนหลง
ครับมีหลายสายพันธุ์ครับเรา
อ้าวจีนมีไดโนเสาร์ด้วยเหรอ
ที่ว่า
มี
มีครับมีทุกประเทศครับ
ประเทศไทยเป็น
ของเราก็มี13สายพันธุ์ไงครับ
อืม
ที่ว่าขุดค้นพบครับเฮ้ยท่านี้เจ๋งมากเนาะ ที่ชื่อญี่ปุ่นก็มีนะครับ
ใช่ ญี่ปุ่นก็มีเหรอ
อ๋อ
ไดโนเสาร์ไม่ใช่ไก่
มันเป็น ไก่เราก็เป็นสัตว์โบราณด้วย ไก่เราเป็นไดโนเสาร์ชนิดหนึ่งนะไก่
ตรงนี้จะเป็นสวนหินนะครับ
โอ้ยน่ารักตัว อุ้ยสวน
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
อุ้ยค่ะ ไม่มีนีโม่เหรอ
เมกาปิรันย่า
ตรงนี้เป็นพีระมิดกีซ่าครับผมกำลังปั้นเสร็จแล้ว ยังไม่เสร็จดีนะเดี๋ยวผมจะไปจอดตรงนู้นให้
อุ้ย
ท่านได้เดิน
อียิปต์
แสดงว่านี่เขา
พีระมิด
ตุตันคาเมน
ตังตูคาเมน
นี่ก็เจ้าหน้าที่ป่ะที่มาถ่าย
นักท่องเที่ยว
อ๋ออันนี้นะเขาน่าจะไปถ่ายประกวดนะครับเขาถ่ายกันทั้งสวนวันเห็น2 วันแล้วเขามาถ่ายรูปประกวดกันครับ
เอาเหรอ นี่ปลาอะไรวะ
ปลางูเหลือม
ตรงนี้เป็นพันธุ์บัวพันธุ์ต่างๆครับ
บัว
ครับมีหลากหลายสายพันธุ์ครับ
ปลาโลมาปลาวาฬ
อันนี้ชาละวันไทยแลนด์ดีคัทครับของไทยนะครับ
ชาละวันไทยแลนด์ดิคัส
วันลาล่า
ส่วนด้านนี้เด็กบ้านนอกครับเด็กแก๊งนะครับ
แก๊งเด็กบ้านนอก
เขาเยอะกว่าเรานะครับแก๊งเขามีเยอะกว่าเรานะครับเขาเยอะครับ
นี่ไปเยอะ
ตัวนั่งอยู่บนรถ อุ้ยอุ้ยหลังสวยเนี่ยไดโนเสาร์อะไรเนี่ย
รักกันที่บ่อยเลย
ครับสีนี่จินตนาการช่างเลยนะครับ ครับอย่าสีก็ไม่ใช่สีนี้นะครับ จริง ๆ แล้วครับ
ถึงว่าจะเป็นสีสัน
เพราะกลัวเด็กกลัวครับ
โอ้ย
อ๋อกลัวเด็กกลัว
สีสันแข่งกับปลาทะเลได้เลย
ครับจินตนาการช่างเลยครับสีนี้ครับ ครับเขากลัวเด็กกลัวครับ
ก็สวยๆเด็กก็เอ้ยสวยดี
ใช่ครับ เด็กชอบเด็กกล้าใกล้ครับกล้าจับกล้าขึ้นกล้าขี่อย่างเงี้ยครับ
อุ้ย
เขามีชื่อนะมีชื่อหมดทุกตัว
ครับมีชื่อมีที่มาครับ
ไม่ได้ปั้น
ครับ
มั่ว
ทั้งหมดในสวนนี้ที่เราปั้น 579 สายพันธุ์ครับที่ปั้นครับ
ทั่วโลกเหรอ
ครับทั่วโลกครับตามขนาดฟอสซิลจริงด้วยนะครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
ต้องมีผู้ชำนาญมาบอกนะว่าขนาด
ครับ มีครับ
ไม่ใช่ว่าปั้นเองได้เลยนะ
อ๋อจบแล้ว
ยังไม่จบ
อ๋อยังไม่จบเหรอ
ครับ
นี่อะไร AI บ้าง
เนี่ยชอบตรงหินเขาว่ะ
โซนหินอียิปต์
เดี๋ยวถ่าย ยืนมันได้หมดเลยครับบนหินนี่ยืนได้หมดครับ ยืนได้หมดเลยครับไม่เป็นไรครับเดินเข้ามายืนได้แข็งแรงครับ
นี่มันแค่สีเฉย
ไม่ตัวนี้น่ารัก
ไอ้ตัวนี้ตลก เวลามันผ่านแล้วมันได้ยินเสียงไดโนเสาร์ด้วย เอ้ย เหมือนนกแก้วเลย
จระเข้ยุคก่อนไม่มีขานะมันอยู่ในน้ำ
สองนะครับนี้ครับ
อ๋อนี่สวนฝรั่งเศส
แข็งแรงดีนะ
เจดีนั่น พม่าใช่ไหม
ครับผมแต่ฝั่งนู้นจะเป็นเจดีย์ของสำคัญของจังหวัดของในประเทศไทยแล้วนะครับ
คนละฝั่งกัน
ครับ
ไม่งงแน่เลยไอ้เนี่ยฮอลลีวูดไม่งงแน่มาดู
ด้านนี้ศาลาสี่เมืองนะครับผม
ว้ายมีแพนด้า
ถ่ายไหมครับด้านนี้ครับ
ได้เพราะว่าน่ารักสวยมาก
คนเดียวไปตกข้างล่างก็ได้ไม่ร้อน
นี่สวนฝรั่งเศสหนึ่ง นี่เจดีย์
เจดีย์สำคัญประจำ
สำคัญประจำจังหวัดในประเทศไทย
ครับผม
โอ้โหดง ไดโนเสาร์จริง
เดี๋ยวเตรียม เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวผมจะขึ้นเขาให้นะครับ
ปลาทำอะไร
ครับชอบถ่ายอยู่พาขี่ขึ้นเขาไปนะครับ
เตรียมถ่ายรูปข้างๆนะคะเดี๋ยวจะพาไปฝั่ง
เดี๋ยวพาไปดูวิวที่สวยนะครับ
ๆโอ้ยเตรียมขึ้นเขาแล้ว
เราไม่ออกจากไข่ก็มีตัวเล็กตัวเล็กออกจากไข่มามัสซอรัส
โอ้แล้วตัวใหญ่มาก
ไอ้พวกนี้ตัวนี้
แม่งถุยน้ำลายใส่หน้าไอ้อ้วน
อ๋อ
โอ้แล้วตัวใหญ่มาก
มันไม่กินพืชนะผม
นี่ไอ้ตัวเนี้ยที่โดน
ต้องดูฟันมัน ถ้าฟันมันแหลมๆไม่ได้กินเนื้อ ไทแรนโน
ใช่ครับฟันแหลมๆกินเนื้อครับ
ถ้าเขาถามที่ไหนมีไดโนเสาร์เยอะที่สุดในโลก ตอบเลยสวนนงนุช
ไม่มี กินเลยแต่เนื้อวะ
จอกเทศ
มุมนี้สวยนะครับ นี่ครับมุมบนครับ
อ่าลงไปถ่ายเหรอถ่ายลงไปข้างล่างเหรอ
ครับผม
โอ้สวยงาม
ครับ มุมนี้จะสวยครับ มุมนี้ก็สวย
อืมอย่างนี้ก็สวย โอ้สวย
เออมุมนี้ ยิ้ม
สวยมาก
พ่นนะครับ
แล้วเหรอ
ครับ เป็นพ่น
อ๋อใช้สเปรย์เหรอ
เป็นบัตรเหรอเป็นบัตรเอาพ่นบัตร
ครับ
โอ้สีมันทนมากอะสิ
ครับ
ไม่ใช่ข้างหน้า
มีเป็นก้อน
ปูนนี่คงหนักมากเลยเนาะ
ครับอย่างเงี้ยหนักครับปั้นเยอะครับปูน
แต่ตรงกลางมันกวงนะ
โครงสร้างมีวิศวะมาดูครับตรงนี้ครับครับต้องมีวิศวะครับ
เอาเหรอ ไม่งั้นมันหักเนาะ
ใช่ครับถ้าปั้นไม่ได้ balance เขาก็เรียบร้อย
เออมันจะอันตราย
ที่มาเลยว่าอะไร ไม่แกยืนนาน อย่างงี้มึงไปถ่ายเลยพี่น้องเยอะงี้ เงี้ย
ครับ
หนึ่งในสวน
สายมือสายมือ
ในโลก
เอาแพนด้า
อุ้ยหมีแพนด้า
ไม่
นี่เลยอันนี้เลยยิ้ม
นี่ถ่ายหมีแพนด้า
นี่ยิ้มถ่ายกระโปรงนี้
อืมอืม
เนี่ยใบสั่น
แพนด้าน่ารัก ไปสั้น
นี่มันพม่า
ไปสั้นแข็งแรงมากเลย ที่ญี่ปุ่น ไปดูมา สวนสัตว์ไปสั้น
มีคนกัน
มะพร้าวมาเลยก็หัวมัน
ตรงนี้จะเป็นสวนปาล์มโล่งนะครับ
ส่วนปาล์มก็โอ้ยก็ดัดสวยนะ
ตามโลก ไม่
ก็ดัดต้นไม้สวยมาก
เออกินเลย
ดูดิดูเขาตัดต้นดิ
โอ้ อุ้ยอันนี้น่ารัก
จีนบุรี
ไปที่
ประจวบ
โซนออสเตรเลีย
อนุบาลครับใช่ครับ
อืมผมคน
ตรงนี้เป็นโซนอนุบาลครับ
เกตดาว
เดซี่หนาม
ครับตรงนี้จะเป็นไม้โชว์ใบนะครับหมากผู้หมากเมีย King of King ครับตรงนี้
เดี๋ยวพา
บีก็เขาก็กิน
เนอร์เซอรี่บอนไซ หากเพื่อนๆ ชื่นชอบในเนื้อหาสาระที่ทางช่องเปิดเบิ่ง ชาแนล ของเราได้นำมาฝากในครั้งนี้ ก็ช่วยกรุณากด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ จะขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูง ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขตลอดไปนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ